คลิปวิดีโอนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเทรดในจุดที่กราฟมีการกลับตัวนะครับ โดยเทคนิควันนี้นะครับสามารถทำเปอร์เซ็นต์ Profit ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ indicator เพียง Bollingerbands และ stochastic นะครับ ขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยครับครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเหมาะกับผู้ที่ชอบเทรดในจุดที่มีการกลับตัวของกราฟนะครับโดยผมจะใช้ indicator เพียง สอง ตัวเท่านั้นก็คือ Bollingerbands และตัว stochastic นะครับและสำหรับกลยุทธ์ในวันนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto ครับในส่วนของ part แรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการติดตั้ง indicator กันก่อน indicator ตัวแรกของเรานะครับที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือตัว Bollingerbands ครับสำหรับตัว Bollingerbands นะครับผมใช้ period แล้วก็การ set up ต่างๆเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนค่าอะไร และ indicator อีกตัวครับที่ผมจะใช้ก็คือในส่วนของตัว stochastic ครับสำหรับตัว stochastic นะครับผม set up นะครับในส่วนของตัว level เนี่ยก็คือ ยี่สิบ และ แปดสิบ ครับตัวพารามิเตอร์ของตัว stochastic นะครับตัวเปอร์เซ็นต์ K นะครับผมเซตอยู่ที่ สิบสาม เปอร์เซ็นต์ D นะครับเซตอยู่ที่ ห้า แล้วก็ตัว slowing นะครับเซตอยู่ที่ ห้า นะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการ set up template ที่เราจะใช้ในการเทรดสำหรับวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมมาอธิบายในส่วนของภาพรวมของเทคนิคการเทรดวันนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว Bollingerbands นะครับเราจะเอาไว้ดูนะครับว่ากราฟเนี่ยมีการทะลุในส่วนของแนวรับแนวต้านหรือตัว Bollingerbands High หรือ Low นะครับเพื่อเป็นการหาในส่วนของจุดที่เราจะทำการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell ในขณะเดียวกันนะครับตัว stochastic นะครับเราจะไว้เป็นตัว Trigger นะครับเพื่อเป็นการ confirm ในจุดของการกลับตัวเพื่อเปิดออเดอร์ Buy และ Sell ครับในส่วนของ part ถัดไปครับผมลองนำกลยุทธ์ในวันนี้ครับไปเขียนเป็น EA และทดลอง run ในตลาดจริงดูนะครับผลที่ได้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับครับและนี่เป็นผลการ backtest ครับผม backtest ที่ในส่วนของ Product จี ยู ครับโดยใช้ time frame ที่ เอช สี่ ระยะการ backtest นะครับผม backtest ในระยะเวลา หนึ่ง ปีครับคือเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสาม ครับจำนวนการเปิดออเดอร์ครับทั้งหมด ยี่สิบสาม ออเดอร์นะครับเปอร์เซ็นต์ winning นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ อาร์ ที่ได้เนี่ยสูงถึง หนึ่งต่อสี่ เท่าครับและสำหรับตัว maximum drawdown นะครับไม่สูงครับอยู่เพียงแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเปอร์เซ็นต์ profit ในการ backtest ครั้งนี้นะครับสูงถึง หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และกลยุทธ์นี้นะครับเหมาะในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนนะครับ ในส่วนของ strategy rank นะครับอยู่ที่ สาม ดาวครับ เพราะว่าในส่วนของ อาร์ อาร์ นะครับมากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง เท่าครับ maximum drawdown นะครับน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ เปอร์เซ็นต์ profit ครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ใน part ถัดไปนะครับจะเป็น part ที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการบอกว่าเราจะเปิดออเดอร์ยังไงนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนแบบ step by step ครับ ขั้นตอนการทำไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยสำหรับขั้นตอนการเปิดออเดอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ buy step กันก่อนนะครับ step ที่หนึ่งครับ เราจะรอให้กราฟเนี่ยมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้นตัว Bollingerbands ตัว low นะครับ ตรงนี้นะครับจะบอกว่าตัวราคาของกราฟนะครับ มีการทะลุแนวรับลงมาแล้วนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะมีการดีดตัวกลับขึ้นไป step ที่สองครับ เราจะดูในส่วนของตัวเส้น stochastic ตัวเส้น main นะครับ จะต้องมีการตัดเส้น Signal ขึ้นนะครับ ตรงนี้จะหมายถึงว่าในส่วนของราคาเนี่ยมีแนวโน้มในเรื่องของจะมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราจะต้อง confirm ในส่วนของ step ที่สามด้วย ก็คือจุดตัดของตัว Sto นะครับ จะต้องอยู่ต่ำกว่าระดับตัวเลเวล ยี่สิบ ครับ ตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงว่าในส่วนของราคาเนี่ยอยู่ในโซนของตัว Oversold มากเกินไป ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ดีสำหรับที่เราจะทำการเปิด Order Buy ครับ และในส่วนของ step ที่สี่ครับ ก็คือการ Action Buy ในกราฟแท่งถัดไปครับ เราจะทำการเปิด Order Buy นะครับ โดยเราจะวาง Stop Loss นะครับ เป็นตัว Low เดิมนะครับ นับย้อนกลับไป ห้า แท่งครับ Low ไหนต่ำสุดเราใช้ Low นั้นเป็นตัวเส้น Stop Loss ครับ และสำหรับ ที พี ในตัวกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งต่อสี่ เท่า จะเห็นได้ว่าในส่วนของ Order ไม้นี้ครับ เราก็ ที พี ไปนะครับ เดี๋ยวเรามา confirm ในส่วนของ Buy Step ซ้ำกันอีกหนึ่งครั้งครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เรากำลังมองหาในส่วนของกราฟเนี่ยจะต้องมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น Bollingerbands ตัว Low นะครับ จากนั้นครับเราจะไป confirm ว่าในส่วนของ stochastic นะครับ ตัวเส้น main ต้องมีการตัดเส้น Signal ขึ้น เพื่อเป็นการบ่งบอกว่ากราฟมีทิศทางจะเป็นขา buy นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่เราต้อง confirm ก็คือจุดที่มีการตัดกันของ stochastic นะครับ ต้องตัดกันที่จุดต่ำกว่าระดับเลเวล ยี่สิบ เพื่อเป็นการ confirm ว่าเราจะได้ตัวราคาที่มีการกลับตัวที่ดีนะครับ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนถัดไปก็คือการเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไป เราจะวาง Stop Loss low เดิมนะครับ นับย้อนกลับไป ห้า แท่งครับ low ไหนต่ำสุดเราใช้ low นั้น สำหรับ ที พี เราใช้ อาร์ ที่ หนึ่งต่อสี่ เท่าครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Sell Step กันบ้างครับ ในส่วนของขั้นตอนของการ sell ครับ step ที่ หนึ่ง เราจะทำการรอนะครับ เพื่อ confirm ว่ากราฟเนี่ยจะต้องมีการปิดตัวสูงกว่าเส้น Bollinger Band High นะครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ confirm ว่ากราฟเนี่ยมีการผ่านจุดแนวต้านขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะมีการกลับตัวลงมาของราคา จากนั้นเราจะไปดูในส่วนของ stochastic ครับ เราจะรอให้ในส่วนของ stochastic นะครับ มีการตัดตัว Signal ลงมานะครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับ ตรงนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ราคาจะทำการเปลี่ยนทิศทางไปในส่วนของขา sell เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราจะต้อง confirm ด้วยว่าในส่วนของจุดที่มีการตัดกันของ Sto ครับ มีการตัดกันที่บริเวณที่สูงกว่าระดับเลเวล แปดสิบ นะครับ เพื่อได้จุดในการกลับตัวที่ดีที่สุดของราคา จากนั้นครับเราจะทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไป โดยเราจะวาง Stop Loss นะครับ เป็นตัว High เดิมนะครับ นับย้อนกลับไป ห้า แท่ง High ไหนสูงสุดเราใช้ High นั้นครับ เป็นตัวเส้น Stop Loss และเราวาง ที พี นะครับ ที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ เท่า จะเห็นได้ว่าในส่วนของ Order ไม้นี้เราก็ ที พี ไปนะครับ เดี๋ยวเรามา confirm ในส่วนของ Sell Step ซ้ำกันอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ครับ เราจะดูว่ากราฟเนี่ยมีการปิดตัวสูงกว่าตัวเส้น Bollinger Band High นะครับ จากนั้นเราจะรอให้ในส่วนของ stochastic เนี่ยมีการตัวเส้น main เนี่ยมีการตัดเส้น Signal ลง และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือจุดที่ stochastic นะครับมีการตัดเส้น Signal ลงนะครับจะต้องอยู่สูงกว่าระดับเลเวล แปดสิบ นะครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับ ในกราฟแท่งถัดไปเราจะทำการเปิด Order Sell โดยเราจะวาง Stop Loss นะครับ เป็นตัว High เดิมนับย้อนกลับไป ห้า แท่งครับ High ไหนสูงสุดเราใช้ High นั้น และ ที พี เราจะใช้อยู่ที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ เท่าครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะลองนำ EA ที่ผมทำการ Backtest ในกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ ไปทำการ test ดูนะครับ เพื่อนๆติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลที่ผมแนบไว้ครับ แต่ว่าอย่าลืมทำการ Backtest Optimize แล้วก็ Forward Test ในพอร์ต Demo ดูก่อน และสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับท่านนะครับ ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหรือเทคนิคใหม่ๆที่ผมนำมาเสนอในทุกๆสัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเทรด สวัสดีครับ